แม่กับคุณพ่อ นี่นัทไม่ได้เห็นนัทไม่ได้เจอคุณแม่กับคุณพ่อ ตั้งแต่ปีที่แล้วปะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้น You so ตื่นเช้า My God ใช่ค่ะ you ก็ตื่นเช้า so ตื่นเช้า ดีใจมากที่ยังไม่ได้นอนฮะ น้องยังไม่ได้นอนเหรอฮะ ทำไมไม่นอนครับฮะ ไปไหนคะเทเลกำลังไปสนามบินจ้า ไปรับคุณแม่คุณพ่อ อีอี อีฉันตื่นเต้นอี แต่ นัดก็ ข้างๆสงสัยอยู่ว่าคุณแม่กับคุณพ่อจะติดต่อนาทาเลียได้ไง โดยที่เขาไม่มี ซิมการ์ด แล้วจะ ไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีเท่าไหร่ ค่อย ค่อยดูแล้วกันว่าเขาติดต่อ Wi-Fi ได้หรือเปล่า <laughs> ก็ ลุ้นว่าจะได้เจอคุณแม่กับคุณพ่อ หรือเปล่า ภายในชั่วโมงนี้ อืม อีทุกคนกินข้าวยัง Why? Oh my God, sorry. ตื่นเช้ามาก ทุกคนอะตื่นเช้ามาก ทุกคนที่กำลังดูไลฟ์นี้เช้ามาก นะตื่นเช้ามากใช่ตื่นเช้ามากใช่ค่ะ เพราะว่าจะไปรับคุณแม่กับคุณพ่อค่ะ อี family time ยังเลยกินอะไรดี นาทาเลียแนะนำไปกิน โจ๊ก โจ๊ก Why I'm so sorry. Why it that like that? I don't know. ยังไม่ได้นอนค่ะทำไมยังไม่นอนครับ หืมหืม หืม สิวขึ้น ไปไหนนาทาเลียไปสนามบินครับ ทุกคนได้ยินฉันหรือเปล่าคะ นัทต้องเขียนป้ายชื่อคุณพ่อคุณแม่นัทไม่มีเวลาค่ะ จริงๆไอคิดว่าจะเขียนป้ายหรือว่าแบบซื้อดอกไม้อะไรอย่างงี้ให้คุณแม่กับคุณพ่อแต่ เมื่อวานก็ได้ ถ่าย กับ คุณแม่ป้อม แล้วก็พี่อิด เราถ่ายเสร็จประมาณ3 ทุ่ม ก็เกลับบ้านรีบกลับบ้านอาบน้ำ แต่ไม่ได้สระผม อิว ไม่เป็นไร แล้วก็ไปนอนแล้วก็ตื่นเช้าตื่นแบบ 5:50 น่าทานข้าวหรือยังยังค่ะพี่นัทใส่ background นั่งบนรถ นัทไม่อยากใส่อ่ะ โอเคใส่ดีกว่าเผื่อไว้ โอเคไปทะเล ไลฟ์จะบิน no cannot บิน The only thing ที่จะบินก็คือคุณแม่กับคุณพ่อเพราะว่าเขาเพิ่งบินมาแล้ว เครื่องบินเพิ่ง arrive โอเค no no sneeze มีไลฟ์ในการ นัดมาเช้ามากโซเช้า เพราะว่าแม่นาทาเลียก็จะกลับเฮ้ย Natalia on the way to see mom and dad. Morning, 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 morning. Why? ทำไมตาหนาแต่มันแบบ มันขยี้ขยี้อ่ะ มีคนคิดถึงฉันแน่ๆเลย ทุกคนฉันอยู่ที่ทะเล ทำไมวันนี้ไม่ทาตาฟ้าค่ะ เพราะว่าวันนี้นาทาเลียไม่มีเวลา นาทาเลียก็รีบ รีบตื่น รีบแปรงฟัน รีบล้างหน้า แล้วก็รีบแต่งหน้า ได้แค่นี้ เพราะว่าไม่อยากมาสาย ไม่อยากให้คุณแม่กับคุณพ่อ ยืนงงๆรอนาทาเลียไม่ได้ ไม่ได้ no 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 เมื่อคืนสวยมาก ใช่ไหมเมื่อคืนอ่ะสวยมากแม่ป้อมอ่ะขึ้นหน้าแบบสวยๆอู้ เฮ้ยทุกคนมันมี ป้ายโฆษณามาม่าใหญ่ๆอ่ะ รถ เย้นัดกำลังจะถึงสนามบินแล้ว ว่าจะได้เจอ พาคุณแม่กับคุณพ่อได้เจอหรือเปล่าไม่รู้ แต่งตัวเร็วมากใช่ไหม I am professional.
In eyeliner ขีด หรือยังไม่นอน นอนค่ะนาทาเลียนอนค่ะ เพราะวันนี้ก็ต้องใช้พลังให้เต็มที่ เพราะว่าจะพาแม่กับคุณพ่อไปทัวร์ที่แบงคอก <laughs> มีใครแบบแนะนำอะไรแบบ ร้านอาหารเช้า อยากพาคุณแม่กับคุณพ่อไปกินข้าว เขาน่าจะหิว หรือว่าเขากินข้าวไปแล้วมั้ง We shall see, we shall see. หรือว่าพา ไปกิน KFC ไม่ได้ พี่นัดไลฟ์บ้างนะ นัดขอโทษนัดไม่มีเวลา นัด so busy นัด so busy โอ้ดูสินัดเป็นคนที่โอ้ค่อนข้าง so busy ไม่มีเวลาให้ใครเลย เราเลย อยาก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  ใกล้ถึงแล้ว มีใครอยู่สนามบินแล้วไหมรอไลฟ์ตลอด เดี๋ยวไอบอกให้คุณแม่ ให้เตือนไอว่าต้องไลฟ์ บ่อยกว่านี้ ไม่งั้น ให้แม่เตือน ถ้าไอไม่ไลฟ์แม่ก็จะได้ตีหนึ่ง รอเลย กลางคืนพาไปดื่มไป drink ค่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ แต่งตัวเป็นเดียวยังสวย มันไม่ใช่แบบ แต่งตัวไป ชายหาดอะ ส้มตำปลาดุกย่าง เอาตรงๆนาทาเลียไม่ชอบปลาดุกย่างอะ ไม่ชอบปลาดุก ไม่รู้ทำไม ชอบปลาดุกฟู ปลาดุกย่างไม่ชอบ เฮ้ยไฟไหม้อะ ไฟไหม้ไฟไหม้ อันนี้ไฟไหม้จริง Why? I hope everyone's okay. โอเคนัดถึงสนามบินละ อี เดี๋ยวนัด ต้องไป หาคุณแม่กับคุณพ่อ ลาก่อนนะคะ เจอกัน